พี่น้องผู้ใดบ่สะดวกเขียนอยู่ตรงนี้ครับขออนุญาตทั้งสี่เด้อเดี๋ยวเอาบัตรเงาไปแสดงตนกับสหก่อนแล้วก็ไปเขียนข้างในก็ได้ครับไปเขียนอยู่ด้านใน นะครับเพราะสิมีโต๊ะมีปากกามีไฟเอียงพร้อมนะครับไปเขียนอยู่กันแล้วก็หยอดหันเลยก็ได้ครับ
ก็ขอบคุณนะครับที่มาจับจอง
ขออนุญาตก่อนเด้อเรื่องได้
ที่นั่ง จับจองที่
ครับ มันก็ได้ครับ
ความดูทีมงาน
ท่านที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วถ้ายังไม่สะดวกนะครับจะเที่ยวชม จะพาลูกพาหลานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับไปละเล่นเครื่องเล่นต่างๆนะครับก็ตามอัธยาศัยครับวันนี้
นี่เขาแกะแล้วเด้อออกไปแล้วเมื่อกี้รอบหนึ่งครับ
เราจะเข้าสู่บรรยากาศการแสดง
ครับ อันนี้เขาให้ถือไปด้วยครับ
อย่างน้อย เวลา 20:30 น.นะครับ
ครับผม
ขอความร่วมมือจากทุกคนด้วยพ่อค้าแม่ค้าก็อยู่ตามตำแหน่งหน้าที่ตัวเองนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ก็จะมีการร่วมทำบุญด้วยท่านผู้ชม ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจสหก็จะตรวจเข้มเหมือนกันการจะเข้ามาในภายในงานนะครับ
จังสี่นะพี่น้องเด้อเดี๋ยวทะเบียนเบาลังคนบอกไทยแล้วฟังบ่ท่าน พี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วหรือว่ามีตั๋วแล้ว
เข้ามาก็จะมีการบำรุงทำบุญ
นะครับ ต้นฉบับต้นขั้วให้พี่น้องเขียนซื้อเขียนสกุลเขียนหมายเลขโทรศัพท์ให้ชัดเจนถือไว้ดีๆครับเอาไปหยอดที่กองด้านในเด้ออยู่กองด้วยการครับส่วนด้านเง้าขวามือนะครับให้พี่น้องไปแสดงตนต่อสห นะครับหรือสารวัตรทหารครับ
เข้ามาในบริเวณงานแล้วท่านผู้ชม
โอ้ท่านสุรีครับก็จะร่วมลุ้นโชคด้วยครับวันนี้ไม่ธรรมดาครับนอกจากท่านจะเป็นประธานในช่วงพิธีเปิดแล้วก็มาร่วมบุญกุศลในครั้งนี้ท่านก็จะร่วมบุญกุศลซื้อบัตร ด้วยนะครับ
นี่ครับบริเ
ครับผม
วณวัดก็กว้างมันยาวนะครับ
เอาตามระบบใช่ไหมครับ
ท่านผู้ชมก็
สุดยอดครับสุดยอดครับนี่คือคนของประชาชนครับท่านสุรินทร์อยู่ไรวันสุทธิครับอดีตสมาชิกสภาจังหวัด
จับจองที่นั่งได้อย่างสะดวกสบาย เข้ามาในร้านด้านในก็จะมีบริเวณการทำบุญ นะครับ
สุรินทร์ของเรานะครับได้ให้เกียรติและก็ความเมตตานะครับมาร่วมงานในครั้งนี้ครับ
แล้วแต่สะดวก นะครับ กุฏิหลังนี้นะท่านผู้ชม
ท่านใดที่เข้าไปแล้วจะออก
ที่ จะทำบุญฉลองนะครับ
มาเพื่อที่จะทำภารกิจต่างๆ
นี่ไงครับท่านผู้ชมพิธีฉลองตราตั้งเจ้าคณะตำบลโพนครก และกุฏิหลังใหม่นะครับ
บัตรเรานะครับก็คือบัตรแข็งที่เราจำหน่ายล่วงหน้า
กุฏิน่าจะเป็นหลังนี้นะ สวยทีเดียว
นะครับแล้วก็บัตรหน้างานนะครับก็จะเป็นนะครับก็เช่นเคยครับเหมือนกันครับ
สี เป็นกุฏิอาคารหลังนี้ดูลักษณะแล้วไม่เอี่ยมทีเดียว
ราคาเท่ากันครับ 100 บาทผู้สำหรับ ผู้ที่มีอายุตั้งแต่13ปีขึ้นไปครับ
สวยงามมาก
ส่วนคนชราครับตั้งแต่70ปีขึ้นไปเราขออนุโลมขออนุญาตนะครับให้ดูแลกันนะครับถือว่าโอกาสเข้าฟรีนะครับ 70ปีครับ
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น บริเวณทำบุญ ถวายผ้าไตร
70ปีขึ้นไปเด็กกับบ่มีบัตรประชาชนแล้วเนาะ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ถวายผ้าป่า
เป็นยังครับเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ของพี่ของน้องไปเรื่อยๆ
ด้านนี้จะเป็นกองอำนวยการนะครับ กองอำนวยการ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
มีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ นะครับมี FC ก็วิ่งมา มีร้านค้าร้านขาย ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น เยอะแยะเต็มไปหมดท่านผู้ชม บูธด้านหน้าก็จะเป็นบูธของ M150 นะครับ แล้วก็ปลาร้าแม่บุญล้ำนะครับ แล้วก็จะมีโสมอินซ้ำด้วยกระมังไม่แน่ใจแต่ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ บูธของ M150 แล้วก็เพื่อลุ้นรางวัล ในตอน ช่วง กลางคืนหรือจะนำฝามาเองด้วยก็จะ ไม่ผิดกฎกติกาใดๆนะครับ นี่ เป็นบูธของ ปลาร้าแม่บุญล้ำเขามีจะวางจำหน่ายขายด้วย นะครับ น่าซื้อไปเนาะ มีปลาร้า แม่บุญล้ำมีหมี่ผัดไทย ขวด20ขวดละ25 บาทแล้วก็3ห่อร้อยส่วนด้านในนู่นก็คือเวทีของระเบียบวาทะศิลป์นั่นเองนะครับผม อลังการสวยงามท่านใดที่สนใจเดี๋ยวเราจะซื้อปลาร้าแม่บุญล้ำไปรับประทานใส่ส้มตำใส่แกง ถ้าจะเหมาะทีเดียวนะ คืนนี้ถ้ามีไลฟ์สดของทีมงาน อีกนะท่านผู้ชมกลุ่มปิด ก็สามารถเข้าไปจับจองจะ จองตั๋ว บัตรในกลุ่มปิดได้นะครับรู้บัตรเท่าไหร่เดี๋ยวต้องไปติดตาม เองในเพจของระเบียบวาทะศิลป์กันแล้วกันท่านจะได้ข้อมูลละเอียด แล้วก็สามารถเข้าไปติดตามรับชม ไลฟ์สด กลุ่มปิด ทางกลุ่มได้ไลฟ์สดค่ำคืนนี้ท่านผู้ชม เวทีสวยอลังการแน่นอนระบบไฟแสงสีดูสิ สวยงามมากท่านผู้ชม โอ้ดูสิโดยเฉพาะทีมไลฟ์สดไม่แน่ใจว่าชัด <coughs> โทษที เหมือนตอน กำลัง test check sound เสียงดีมากทีเดียว เสียงกระหึ่มทีเดียว บริเวณงานท่านผู้ชมบริเวณวัด บริเวณงานที่สถานที่ นั่งชมก็กว้างยาวทีเดียว ส่วนตอนนี้ก็คือเป็นทีมงานไลฟ์สดของทีมงานระเบียบวาทะศิลป์นั่นเอง นะครับสนามกว้าง มันกว้างก็โอเคนะระดับการนั่งชมก็ ถือว่าใช้ได้ทีเดียวบริเวณ
ควรต่อสารวัตรทหารนะครับเข้าไป ส่วนต้นขั้วต้นฉบับนะครับที่อยู่ซ้าย
ตกใจเสียงพลุตะไล หางบัตรมีรางวัลด้วยนะ
40 40 ชิ้นครับที่เราจะให้ทุกท่านได้นำกลับบ้าน
ทั้ง หางบัตรที่ซื้อมา 100 บาทก็มีรางวัล
นะครับวันนี้ก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นงาน
ส่วน
นะครับเราจะไม่ฝากไว้
ลุ้นโชคของ M150 ก็มีรางวัล3รางวัล รางวัลละ 5,000 บาทนะครับ3รางวัล หรือจะนำ ฝามาเองก็ได้นะ นำฝามา เขียนชื่อที่อยู่ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ พร้อมเบอร์โทรศัพท์มาก็จะ
ท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรท่าตูมครับวันนี้มาด้วยตนเองครับพร้อมกับโทรศัพท์ครับ
นำไปชิงโชคได้นะครับท่านผู้ชม
พันตำรวจเอกปานพงศ์บุญสดนะครับที่มาดูแลงานนี้ด้วยตนเองครับบอกว่าเป็นงานยิ่งใหญ่อยากจะมาพบปะอยากจะมาดูแลด้วยตนเองนี้ครับ
น่ะ บูธด้านหลังผมที่เห็นอยู่นั่นน่ะ เป็นบูธของ M150 นะครับ M150 กับ
หากพี่นะครับพี่น้องแขกผู้มีเกียรติครับท่านใดที่มีบัตรมีตั๋วแล้ว
บูธของปลาร้า นะครับที่เป็นสปอนเซอร์หลักของ ระเบียบวาทะศิลป์นั่นเองท่านผู้ชม
ต้นขั้วต้นฉบับดูหมายเลขโทรศัพท์ให้เรียบร้อยไปหยอดลงกล่องนะครับหน้ากองบริการ แล้วก็ด้านขวามือครับที่เป็นบัตรยาว
ตอนนี้ก็ผู้ชมก็ทยอยเดินเข้ามาซื้อตั๋วเดินเข้ามา
อยู่จุดที่สองนะครับที่ดูแลด้านหน้าประตูทางเข้าตรงนี้ครับ
ภายในงานแล้วล่ะ เดี๋ยวสัก ประเดี๋ยวคงจะคับคั่งไปด้วยผู้คน FC แฟนคลับนั่งชมกันอย่าง เต็มบริเวณพื้นที่ทีเดียวนะนั่นท่านผู้ชมก็กำลังไป นำฝาไปลงกล่องนะครับ หรือซื้อ M150 ไปไว้ดื่มก็ได้ขวดละ10 บาท นะครับ เป็นบูธของ เดี๋ยวซื้อ นี่ จะนำฝามาทิ้ง
แม่ได้ลุ้นหมวกลุ้นเสื้อด้วยจ้า
ตรงนี้ ก็มีจำหน่ายขายแล้วเขียนชื่อ
เชิญครับตอนนี้1 ทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ 1 ทุ่มกว่าๆแล้วเชิญญาติพี่น้องแขกผู้มีเกียรติครับ
แล้วก็ หยอดลงกล่อง
อยากจะร่วมบุญกุศลท่านใดที่มาแล้วซื้อตั๋วไว้ก่อนนะครับสักครู่หนึ่งมันจะแน่นนะครับ
แล้วเดี๋ยวก็จะนำไป จับด้านบนเวทีหมอลำระเบียบวาทศิลป์ท่านผู้ชม
ซื้อตั๋วแล้วก็ไปเขียนต้นขั้วฉบับ
มีแต่ได้กับได้มาทำบุญที่นี่มาเที่ยวงานที่นี่
ครับแล้วก็สักครู่หนึ่งก็มาหยอดลงกล่องครับหน้ากองบริการ
นะครับ
ส่วนท่านจะยังไม่เข้างานก็ไม่เป็นไรนะครับไปเล่น ปาลูกโป่งสไลเดอร์หรือ เกมต่างๆไปเล่นได้นะครับไม่เป็นไรครับอยู่ในงาน
บริเวณเขาทำบูธ สวยสนามสวยมีสนามมีหญ้า ไม่เฉยแฉะนะเนื่องจากช่วงนี้ฤดูฝนก็หมดไป ฤดูหนาวก็ เข้ามา <coughs> แต่ช่วงนี้ไม่หนาวนะ
เป็นไรเนาะ ทางสะดวกสบาย
รู้สึกอากาศจะอ้าวๆหน่อยๆนะท่านผู้ชม
ครับพอดีผมที่ทำงาน
น่าจะ
หน้ารายการ
ซาซา
พี่น้องที่อำเภอบุญใจครับพี่น้องครับ
ซาซาไปแล้วแหละ วัดบ้านโพนครก ชื่อจริงๆชื่ออะไรดูมีป้ายบอกตรงหน้านู้นน่ะ
ส่วนท่านไหนนะครับ ไปเขียนด้านในครับจะมีกล่องรอรับอยู่ตรงนั้นนะครับ
ลืมไปแล้วแหละ บัตรผ่านประตูหางบัตรก็มีรางวัล นะครับมีรางวัลด้วย
2 3 4 5
ต้องอยู่ในงานเท่านั้นนะคะ M150 แจกทองคำนะคะ3รางวัลนะคะคุณแม่คะ มาขวดเท่าไดกระซื้อมามาเหมาเนี่ยมา เงินสีน้ำเงิน100อันนี้120ค่ะสี
โอเคนี่คือบูธกิจกรรมของ หมอลำที่อยู่ในระเบียบวาทะศิลป์ท่านผู้ชมมีปลาร้าแม่บุญลำแล้วก็มี บูธ M150 ซึ่งจะมีรุ่นรางวัลในค่ำคืนนี้ โอเคท่านผู้ชมขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ สวัสดีครับ